บ้านกบสุวนันท์แต่งงานเป็นสะใภ้ปุณณกันต์ เรียกได้ว่าอยู่ในวงการบันเทิงมาเป็นระยะเวลานานสำหรับกบสุวนันท์ปุณณกันต์โดยสาวกบขึ้นแท่นนางเอกยอดนิยมเบอร์หนึ่งและได้รับฉายานางเอกตลอดกาลและนางเอกขวัญใจมหาชนตลอดกาลและดาวค้างฟ้า เรียกได้ว่าถึงแม้เวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนแต่ความนิยมของสาวกบก็ยังคงได้รับจากแฟนคลับอย่างต่อเนื่อง ปัจจุบันสาวกบได้เข้าพิธีวิวาห์กับบรู๊คดนุพรปุณณกันต์หลังจากที่คบหาดูใจกันมานานกว่าสิบปีโดยมีลูกสาวคือน้องณดา ปุณณดา ปุณณกันต์และน้องณดล ปุณณดล ปุณณกันต์และวันนี้เราจะพาไปชมบ้านของทั้งคู่ที่เรามักจะได้เห็นผ่านน้องณดล ณดา ที่คุณแม่สอนให้ช่วยเหลืองานบ้านนั่นเองค่ะ ส่วนทางด้านบรู๊คดนุพร ปุณณกันต์นั้น เข้ามาเป็นนักแสดงในสังกัดสถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่องเจ็ดตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ถึงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ประเดิมเล่นละครเรื่องแรก ลูกตาลลอยแก้ว ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ประกบนางเอกสาวสุดฮอต กบสุวนันท์คงยิ่ง จนกลายเป็นจุดเริ่มต้นของความรักของทั้งคู่ จากนั้นทั้งสองคนก็ประคับประคองความรัก บ่มความผูกพัน ฝ่าด่านอรหันต์ต่างๆ มานานถึง สิบเอ็ด ปี จนรักสุกงอม ตัดสินใจแต่งงานเมื่อวันที่ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง พร้อมใช้ชีวิตร่วมกันมานานถึง สิบแปด ปี